สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนทำ สลัด แซลมอนซีซ่าลมควันนะคะ อันดับแรกเราก็เตรียมผักที่เราอยากจะกินค่ะ ผักสองอย่างนี้ที่แอนชอบนะคะ ก็ จำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าชื่อมันยาวมากนะคะ อันดับที่สองเราก็เตรียมจานมานะคะ วางผักลงไปตามจำนวนที่เราอยากจะกินเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเที่ยงแล้วนะคะ ซึ่งแอนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย มื้อแรกก็จัดสลัดซะแล้วฮ่าช่วงนี้ไดเอทค่ะ นี่จัดไปเลย ผักพวกนี้ไม่ขมเลยนะคะ ใครที่ไม่กินผักก็ลองกินดูนะคะ ค่ะส่วนอันดับที่สองแล้วก็เตรียมปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนเอ่อลมควันตัวนี้แอนซื้อของนี่เลย อร่อยมาก อันละเอ่อร้อยสิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปลาแซลมอนของบริษัท Just Smoke นะคะ โอเค เราก็จัดเรียงเลยค่ะ เอ่อแถวบ้านไม่เรียกจัดเรียง แถววางวางเป็นแผงลงไปเลยนะคะ อ่า ก็แล้วแต่เยอะน้อยยังไงกันนะคะ แล้วแต่เลย จากนั้นนะคะเราก็ใส่ผลไม้ที่เราโปรด ลงไปก็ได้ แอนชอบกีวีค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย คือเมนูเมนูนี้ เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจาก เอ่อรีสอร์ทรีสอร์ทของฟูจินะคะ แต่ฟูจิเขาจะไม่มีผลไม้ เขาจะมีแบบเป็นไข่ต้มซอย เออแอนก็แบบพลาดที่แบบไม่ได้ใส่ไข่ต้มซอย อ่ะ อันนี้เราก็ใส่ผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่น้ำสลัดลงไป น้ำสลัดอันนี้เป็นน้ำสลัดเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย มองไม่เห็นเลย โอเค น้ำสลัดสูตรซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ที่ เมนูของฟูจิเขาใส่ อืม ก็ กระปุกนี้มันประมาณห้าสิบกว่าบาทอะค่ะ แต่ว่าแอนกินมาหลาย หลายจานแล้วนะ อืม จะบอกว่าแม่งกินแล้วเหมือนแบบได้ขึ้นสวรรค์นะเฮีย โคตรฟินอะ นี่ถ้ามีไข่ต้มแล้วมึงเอ้ย ว่ามึงไม่ต้องไปกินที่ไหนอะ อืม ค่ะ แล้วก็แอนก็ชอบน้ำสลัดตัวนี้อีกตัวเลยนะคะ เอ่อ เป็นน้ำ เดี๋ยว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  กล้องมัน เออ เป็นน้ำสลัดครีมซีซ่านะคะ สูตรไม่ใส่น้ำตาล อันเนี้ยแบบ the best เลย แล้วก็ จริงๆมันแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าแอนแบบชอบอันเนี้ยนะ อืม ติ๊ง กระปุกละห้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน อย่าไปมองว่าแพงค่ะ เพราะว่าซื้อมานี่แอนกินได้แบบ สี่ถึงห้า จานแล้วนะคะ อือหือ สุดยอด ทาดา โอเค สลัดแซลมอนลำคันต้น ในฉบับของแอนก็เสร็จนะคะ รับคู่กับน้ำผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิม ให้ฟังว่าแบบเสียงผักเนี่ยมันกรอบหอมหวาน ฟินนัลเล่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนะ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ โหใหญ่ ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ ฟังนะ อืม อือหือ จิบหน่อย จิบหน่อย สุดยอด Like.